วอร์มคอรอกรี๊ดพระเอกดังตื่นเต้นเตรียมออกงานคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาวที่ตามจีบ เป็นคู่พระนางที่ถูกจับตาความสัมพันธ์มุ้งมิ้งมาตลอดระหว่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดหนุ่มนายก็ได้เปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ที่เดินหน้าทำคะแนนเต็มที่ และรู้ที่ทุกคนแซวว่าที่เขยหลังอวยพรวันเกิดคุณพ่อฝ่ายหญิง ทั้งนี้หนุ่มนายก็ได้เปิดใจเตรียมออกงานคู่ใบเฟิร์นครั้งแรกด้วย โดยเจ้าตัวก็ได้เล่าว่าวันที่ แปด พฤษภาคมมีงานคู่ครั้งแรกด้วยครับ ผมตื่นเต้นมากนะ แค่เห็นชิ้นงานที่ออกมาก็ตื่นเต้นแล้ว รอดู feedback มันว่าจะเป็นยังไง เราสองคนเต็มที่มากๆ ซีนหวานๆจะมีไหม ต้องรอดูวันที่ แปด เป็นครั้งแรกของเราออกงานคู่กัน ถามว่าผมจะเขินไหม ผมว่าน่าจะมี แต่ผมว่าต้องรอดูวันที่ แปด ถามว่าจะโดนแซวจนเสียทรงไหม ทรงอย่างแบดใช่ไหมครับ คนนี้เขาขี้เก๊กผมก็คงขำๆสนุกๆ แต่ว่าชิ้นงานเป็นงานที่เราตั้งใจทำกันทั้งคู่